ครับผมคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมานะครับก็ยังอยู่กับอาจารย์ธวัชคณิกุลเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตถามเลยตัวตนเนี่ยที่อาจารย์บอกเนี่ยผมทราบแล้ว
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ตนในตัวเนี่ยผมยังยังงงอยู่แต่อาจารย์ครับถ้าเวลาสั้นไปไม่เป็นไรขออนุญาตอาจจะเป็นตอนต่อไปถามเพิ่มอีกเพราะสนใจมากหัวข้อนี้
ครับเพื่อการสร้างสรรค์ชีวิต
ครับผม
ของคนยุคใหม่
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าวัตถุสิ่งของแสงสีเสียง ไฮเทคนิคเท่านั้น
อืม
ที่จะทำให้มีความสุข นะครับ แต่จริงๆแล้วคือวัตถุสิ่งของแสงสีเสียงไฮเทคนิคเหล่านี้ ให้ความสุขแต่เพียงแค่ชีวิตภายนอก
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
ก็คือให้ชีวิตกับตัวตน
ครับ
ตัวตนของตนเนี่ยนะฮะตั้งแต่ศีรษะจดเท้านี่แหละ
ครับ
ซึ่งอันนี้ขอสรุปในเบื้องต้นก่อนว่าตัวตนเกิดจากปฏิสนธิจิต
ครับ
ซึ่งก็เป็นภาษาวิทยาศาสตร์
ครับ
การเกิดต้องเป็นปฏิสนธิ
ครับ
แต่สิ่งที่คนอาจจะคิดไม่ถึงหรือบางคนก็ไม่ให้การไม่สนใจไม่ยอมรับก็คือ สิ่งที่มากับจุติจิต
โอ้โหอันนี้งง
จุติจิตก็คือหมายความว่าจิตที่ข้ามภพมา
ครับ
โดยสรุปก่อน ถามว่าจุติจิตมายังไงเนี่ยโอ้โหคราวนี้ต้องคุยกันยาวเลย
ยาว คุยกันยาว
อ้าวสรุปกันว่าจุติจิตมา ในภาคของตนในตัว
ครับ
แต่ก็ต้องมาประสานกันกับปฏิสนธิจิต
ก็คือตัวตน
ระหว่างจุติจิตกับปฏิสนธิจิต
ครับ
ตอนนี้คนเขาเกิดมาแล้วในยุคนี้ยิ่งยิ่งหนักมากก็คือใช้แต่ปฏิสนธิจิตก็คือสมอง
อืม
แล้วก็ความรู้สึกนึกคิดที่มันเป็นพฤติกรรม
ครับ
พฤติกรรมก็คือการกระทำพูดคิดทำตอนนี้โอกาสที่จะเอาจิตเนี่ยมาช่วย
ครับ
พฤติกรรม พูดให้ดีคิดให้ดีทำให้ดี จะได้มีมอที่หนึ่งคือมิตรมีเมตตามิตรไมตรี
เมตตา ครับ
มอต่อมาก็คือมีเมตตากรุณามุทิตา
ครับ
และมอที่เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ก็คือเมตตารักและเสน่หา
ครับ
เพื่อให้เหมาะสม คนก็ใช้ไอ้สิ่งที่เป็นปฏิสนธิจิตก็คือกลไกทางร่างกายภายนอกเนี่ยมาแสดงออก ซึ่งกลไกร่างกายทางภายนอกมาแสดงออกเนี่ยคุณใช้
อืม
อารมณ์ นะครับก็คือ
ครับ
สิ่งที่เป็นประสาทสื่อสมองสั่ง
ครับ
เสียส่วนใหญ่
อื
นะครับ
ม
โอกาสที่จะใช้จิต และโอกาสที่จะใช้วิญญาณเนี่ยน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย
อืม
ปัญหาอะไรเกิดขึ้น ปัญหาเกิดขึ้นก็คือคุณจะสงสัยในตัวเองตลอดเวลาว่า คุณทำดีแล้วพูดดีแล้วคิดดีแล้ว เพียรพยายามจนกระทั่งเรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นแล้ว ต้องใช้คำนี้เลย
ครับ
ทำไมคุณจึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต
โอ้โฮ
นะครับตรงนี้เรื่องใหญ่นะครับแต่มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งต้องใช้เวลา
นั่นสิครับ
ครับ
จากจิตวิญญาณเนี่ยนะครับอาจารย์
จิตกับจิตวิญญาณความหมายจริงๆคืออันเดียวกันแต่มีความต่างระดับกัน อารมณ์จิตและวิญญาณที่จริงคืออันเดียวกัน แต่ออกมาในช่วงของการเวลาที่ต่างกัน
อืม
นะครับตอนนี้ต้องศึกษาธรรมะสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะเข้าใจโดยเฉพาะสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะช่วยให้คุณเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ยาก
เพราะว่าอารมณ์นี่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้
นะครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
อารมณ์นั่นแหละครับคือตัวเปลี่ยนแปลงตัวนำทุกทุกสิ่งทุกอย่างเลยทางพระเรียกว่าเวทนา
เออ ครับ
คือขันธ์ตัวที่สอง นะครับครับ
แล้ววันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ธวัชคณิตกุลครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
คุณครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ชมสกู๊ปดีๆจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ที่ตั้งแห่งใหม่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ณ บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบแปด หมู่ที่หนึ่ง ถนนศาลายานครชัยศรี ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ ได้เปิดสอนตามหลักสูตรสาขาวิชาต่างๆ ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และบัณฑิตวิทยาลัย ใน สี่ คณะได้แก่ หนึ่ง คณะศาสนาและปรัชญา สอง คณะมนุษยศาสตร์ สาม คณะสังคมศาสตร์ สี่ คณะศึกษาศาสตร์ เปิดการเรียนการสอนในภูมิภาคอีก เจ็ด วิทยาเขต และ สาม วิทยาลัย ปรัชญามหาวิทยาลัย ความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนา ช่วงแสงธรรมส่องโลก โดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
หน้าเทศกาลสงกรานต์มรดกตกทอดบรรพชนอันล้ำค่าของบิดรมารดาส่งถ่ายทอดมาถึงพวกเราชาวคณะบัดนี้ เราจะต้องระลึกเราจะต้องเห็นท่านว่าท่านเป็นปูชนียบุคคล พวกเราทั้งหลายจะมีความปลอดภัยพวกเราทั้งหลายจะมีความร่มเย็น เป็นสุขและร่มเย็นด้วย ความสามัคคีวิถีเรือนครอบครัว มีปู่ย่าตายายมี ผู้อยู่ปัจจุบันลูกหลานเป็นมรดกบุญอย่างแท้จริงมีความร่มเย็นเป็นสุข เราจะมีความแคล้วคลาดปลอดภัย มีความสงบมีความร่มเย็นอย่างแท้จริงเป็นเหมือนท่านโพธิ์ทองที่ปักอยู่ตรงกลางใจและทำให้เรานั้นเดินย่างทุกก้าวพร้อมสติพร้อมปัญญานำความร่มเย็นมาสุขตั้งแต่อดีตจนกระทั่งลุปัจจุบัน นี่คือความสำคัญของสงกรานต์ให้ท่านทั้งหลายได้ระลึกถึงท่านเหล่านี้ด้วยความ นอบน้อมและ สิโรราบกัน
สังขารนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่เจ้าของสังขารนี้ พระพุทธศาสนานี้เป็นของเรา เราเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนานี้ เรารักสังขารพอประมาณ เรารักพระพุทธศาสนาสุดประมาณ
ก็เชื่อนะคะ ว่าเรามีอะไรมากกว่าตัว ตนที่เราเห็นเห็นกันอยู่
ครับ
แต่ความเชื่ออย่างเดียวไม่น่าจะนำทางไปสู่ตนในตัวได้อย่างแท้จริง ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่เชื่อเลย ฉันก็คือตัวฉันก็เท่านี้แหละ
คือคนส่วนใหญ่จะมองว่า
นะคะ